ผมวิจารณ์ตรงๆทุกคลิปนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบ PXNV9 นะปิดคลิปไปเลยครับ ส่วนใครที่ต้องการการรีวิวแบบตรงไปตรงมาก็รับฟังกันต่อไปนะครับ แล้วระหว่างที่ผมใช้มันเล่นเกมอยู่ในวัน 2 วันนี้ครับผมก็ใช้ไปคิดไปนะว่าไอ้พวงตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้าง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าความจริงเนี่ยมันเหมาะกับคนที่น้อยมากๆหรือความจริงก็บอกว่าแทบไม่เหมาะกับใครเลยก็ได้มั้ง
แต่ยังไงอย่างแรกที่ผมสนใจเลยเนี่ยก็คืออยากจะรู้ว่ามัน drift ได้ไหมนะซึ่งเอาจริงๆบอกตามตรงนะครับผมมันก็ drift ได้นะโดยที่ผมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกับการ drift พวงมาลัย force feedback เลยมันเหมือนกับการ drift โดยเหมือนเราใช้จอยสติ๊กมากกว่าแต่แทนที่ว่าจอยสติ๊กเราจะเป็นปุ่มเลื่อนซ้ายเลื่อนขวากลายเป็นว่าเป็นพวงมาลัยทั้งอันแทนมากกว่านะครับผมซึ่งมันก็ทำให้คนที่ใช้จอยสติ๊กอยู่แล้วเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างไวนะผมว่าแต่ไงเนี่ยผมก็คิดว่าพวงมาลัยตัวนี้นะผมคุณสามารถเอาไปเล่น drift กับพวงมาลัยรุ่นใหญ่ๆได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าการจะถึงกับขั้นว่าสามารถไป tandem กันชิดๆอะไรเลยเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะต้องฝึกนานหน่อยแล้วก็ในการ drift ในแต่ละสนามเนี่ยครับคุณก็จะไม่รู้อาการของรถแล้วก็ไม่รู้สภาพถนนนะครับผมเพราะงั้นการฝึกนะครับผมว่าคุณน่าจะฝึกมากกว่าหรือต้องใช้เวลามากกว่าคนที่ใช้พวงมาลัยที่มี force feedback นะครับแล้วก็ลายการ drift ของคุณนะครับผมจะไม่เหมือนคนที่ใช้จอยพวงมาลัยที่มี force feedback จะเหมือนกับคนที่ใช้เมาส์เล่นในการ drift มากกว่านะครับซึ่งผมคิดว่าพวงมาลัยตัวนี้ทำให้คุณสามารถ drift ได้พอๆกับคนที่ใช้เมาส์ในการ drift นะครับแต่คุณสามารถใช้เวลาที่น้อยกว่าในการเล่นให้เก่งได้ครับแล้วก็ในส่วนของการเล่น circuit นะครับผมก็ไปลองเล่นสนามช้างด้วยรถ Lotus Elise SC นะครับผมที่เป็นรถเดิมมากับเกม Assetto Corsa เลยนะที่คุณออสทำมาผมก็สามารถทำเวลาได้พอๆกับพวงมาลัยที่มี force feedback นะครับผมแต่ผมขอบอกเลยว่าการที่คุณยังไม่เคยเล่นสนามนี้นะผมแล้วคุณจะมาเล่นสนามนี้ให้ไวเท่ากับคนที่เล่นพวงมาลัยที่มี force feedback เนี่ยก็จะต้องใช้เวลานานมากๆนะครับเพราะว่าการที่ผมวิ่งได้เวลาเท่านี้มันมาจากการที่ผมมี muscle memory muscle memory ก็คือผมจดจำได้ว่าเวลาเราเลี้ยวโค้งนะผมมันต้องใช้องศาเท่าไหร่กดคันเร่งตอนไหนนะครับเพราะว่าไอ้ตัวพวงมาลัยตัวนี้ครับ force feedback มันไม่ได้ช่วยให้เรารับรู้ถึงสภาพถนนหรืออะไรสักอย่างเลย force feedback มันแปลกมากๆมันไม่ให้ข้อมูลอะไรเราเลยนะครับแล้วก็ตัวแป้นเท้าเนี่ยผมมีปัญหามากๆซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันเองทีหลังอีกนะครับผมและพวงมาลัยเองนะครับผมก็มี dead zone ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับผมว่า dead zone มันมีขนาดไหนนะแต่ยังไงก็ตามนะครับผมถ้าคุณฝึกตัวนี้นานๆนะครับผมเวลาต่อรอบเนี่ยคุณก็จะพอกับคนที่มีพวงมาลัยที่มี force feedback นี่แหละครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับผมว่าการทำเวลาของคุณเนี่ยอาจจะทำได้ไม่คงที่เท่ากับคนที่มีพวงมาลัยที่มี force feedback นะครับผมขอบอกตรงนี้เลยนะว่าทำได้ยากมากๆนะครับผมมาดูปัญหาแรกกันนะผมปัญหาแรกเนี่ยก็คือตัวแป้นเท้าครับตัวแป้นเท้าเนี่ยมี dead zone เยอะมากๆนะครับใน dead zone แรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือ dead zone ที่เรากดลงไปจนกว่าแป้นเท้าเนี่ยจะรู้ว่าเรากดลงไปนะครับจนกว่าค่ามันจะขึ้นนะซึ่งมันต้องกดลงไปลึกมากๆจนน่าตกใจนะครับผมจนกว่าแป้นเนี่ยมันจะรู้ว่าเรากดลงไปเนี่ยจนกว่าค่ามันจะขึ้นนะครับก็อย่างที่เห็นตามวิดีโอนี้เลยครับผมกดไปเนี่ยเรียกว่ากดได้ประมาณเกือบ 20% แล้วมั้งในระยะทั้งหมดที่แป้นนี้มันกดได้นะกว่าที่แป้นนี้มันจะเริ่มโชว์ค่าว่าผมกำลังกดคันเร่งอยู่นะซึ่งก็ถือว่าแย่มากๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่ผมเร่งระดับครับผมตั้งแต่0ถึง 100% เนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยว่ามันถึง 100% ก่อนที่ผมจะกดลงไปจมจนสุดระยะทางของแป้นเท้าอีกนะครับผมก็คือพอเรากดจนสุด 100 แล้วเนี่ยมันยังกดไปได้อีกตั้งเยอะเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับผมอยากให้เขาตั้งค่ามาดีกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นแป้นคันเร่งเบรกคลัตช์เนี่ยเป็นหมดทุกอันเลยนะครับแต่ที่ผมงงมากเลยเนี่ยก็คือแป้นคลัตช์ครับผมแป้นคลัตช์เนี่ยมีปัญหาน้อยที่สุดแต่ว่าแป้นคลัตช์เนี่ยมันมีประโยชน์น้อยที่สุดเลยกับการที่มันเล่นค่าได้ละเอียดนะครับปัญหาใหญ่ๆอีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือตัวพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยมันไม่รู้ว่าเราหมุนไปแล้วนะครับผมมันอ่านค่าไม่ได้ในช่วงประมาณ 0-4 องศาแรกนะผมมันอ่านไม่ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมงงมากเลยก็คือทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมมันอ่านค่าได้ไม่เท่ากันด้วยนะครับคือเราสามารถหมุนพวงมาลัยไปฝั่งขวาได้ประมาณ 4 องศา แต่ในฝั่งซ้ายเนี่ยมันหมุนไปได้เยอะกว่าอีกครับผมประมาณ 5-6 องศาเลยนะคือเยอะมากๆเลยในฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วมันก็อ่านค่าได้กระตุกมากเหมือนกันนะครับผมคือมันอ่านไม่ได้ละเอียดแบบว่า 0.1 0.2 องศาเนี่ยแต่เหมือนมันอ่านได้เป็น 2 องศา 3 องศา 4 องศา 5 องศาเหมือนมันขึ้นทีละองศานะผมเวลาเราเล่นเกมเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าพวงมาลัยรถยนต์นะครับผมมันกระตุกนะ
แล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวคันเร่งนะครับสูงกว่าเบรกแล้วก็คลัตช์ด้วยซ้ำนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงทำให้มันสูงกว่าปกติเนี่ยตัวที่สูงกว่าเนี่ยเขาจะทำให้เป็นตัวเบรกนะครับผม อันนี้แปลกมากเลยนะแล้วผมก็ไม่ชอบด้วยนะการที่ทำคันเร่งให้มันสูงกว่าเวลาใช้งานผมรู้สึกว่ามันใช้ยากกะระยะยากตัวเบรกเองเนี่ยนะครับผมปกติเขานอกจากทำให้มันสูงกว่าแล้วเนี่ยตัวสปริงของเบรกเองเขาก็ควรที่จะทำให้มันแข็งขึ้นด้วยนะไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามเนี่ยเขาจะใช้สปริงที่แข็งขึ้นสำหรับตัวเบรกนะครับก็ตัวนี้เหมือนกันทุกอันเลยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะ แล้วก็ตัวแป้นเท้าเนี่ยมันก็สามารถเนี่ยวางอันนี้ออกมาได้นะครับเพราะตัวสปริงมันอ่อนมากเนี่ยครับผมเวลาคุณวางไปคุณก็ไม่ต้องวางเสื่อโยคะหรือคุณวางอะไรคุณวางกับพื้นเนี่ยยังไงมันก็อยู่แล้วนะเนี่ยเพราะว่าตัวสปริงเนี่ยมันอ่อนมากจริงๆนะเวลาคุณกดไปคุณก็แค่อย่ากดแรงเพิ่มจนมันเลื่อนแค่นั้นเองนะคุณกดไปพอมันตึกเนี่ยมันก็คุณก็พอปล่อยคาวได้ละจะเรียกว่าเป็นข้อดีได้ไหมผมมองว่าเป็นข้อดีในข้อเสียแล้วกันนะผมเป็นข้อดีในข้อเสียแล้วกันนะตรงหัวเนี่ยครับผมแทนที่เขาจะออกมาให้มันออกมาข้างๆนะผมออกมาข้างๆตัวนี้เพราะเวลาเราใช้แป้นพวกนี้นะผมคนที่ซื้อพวกนี้เขาก็จะไม่มี cockpit อยู่แล้วเนาะเวลาเขาวางเนี่ยเขาก็ต้องวางชิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับและการวางชิดเนี่ยมันก็ต้องทำให้ตรงเนี้ยสายหัวตรงเนี้ยผมไปชนจนมันงออย่างเงี้ยนะครับผมเวลาคุณใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะงอ อันนี้มันเป็นอะไรที่ออกแบบมาได้ไม่ดีไม่คำนึงถึงการใช้งานนะครับจะเห็นได้ว่าอย่างแป้นของ T3PA นะครับผมมันจะมีร่องแต่ผมเอามาออกอีกฝั่งนะสายของผมอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยแต่มันจะทำร่องมา2ฝั่งเลยให้เลือกออกได้ว่าจะออกตรงไหนนะอันนี้เป็นแป้นที่ควรจะออกข้างมากที่สุดแล้วนะแต่เขาก็ออกมาอยู่ตรงกลางเหมือนแบบคนดีไซน์ไม่ได้คิดเผื่อเรื่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็ตัว clamp นะครับผมตัว clamp ของโต๊ะเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ เรียกว่ายังไงขนาดใหญ่แต่ผมก็ไม่ได้ complain อะไรกับมันมากนะกับขนาดของมันบางคนอาจจะไม่ชอบที่มันขนาดใหญ่แต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยก็คือระยะครับมันใส่กับโต๊ะที่หนาได้แบบมากๆเลยนะเนี่ยเขาทำมาลึกเลย แต่มันก็มีแต่แล้ว แต่ไม่รู้ทำไมเขาทำไอ้ตัวรัดเกียร์เนี่ย แคบมากเลยเนี่ย แทบไม่มีเลยคือโต๊ะที่ไอ้ตัวเนี้ยลงไปรัดได้เนี่ยไอ้เกียร์คุณก็ต้องเมาส์ที่อื่นหาที่เมาส์ให้มันได้อะ คือ เหมือนคนทำเกียร์กับไอคนทำพวงมาลัยมันไม่คุยกันอะว่าตกลงจะยึดกับโต๊ะขนาดเท่าไหร่ ไอคนนี้สงสัยบ้านโต๊ะมันหนาไอคนนี้บ้านโต๊ะมันบางก็ทำออกมาประมาณนี้ตามใจฉัน อีกอย่างหนึ่งก็คือองศาพวงมาลัยครับผมว่ามันอยู่ในองศาที่ชันเกินไปนะครับผมถ้าเรามาดูตัว T300 นะครับผมก็จะเห็นว่าองศามันค่อนข้างจะต่ำกว่านะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่ตัวของ PXNV9 มันอยู่ประมาณนี้เลยทำให้ความรู้สึกเนี่ย เหมือนนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะเหมือนขับรถบัสเลยนะเหมือนขับรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ผมว่า ไม่สะดวกนะผมรู้สึกว่าเวลาเรามา อยู่ในระดับที่เก้าอี้เรานั่งเนี่ยปรากฏว่ามันทำให้เราต้องรู้สึกว่ายืดมือในท่าที่เรารู้สึกว่าไม่ถนัดนะครับ ขับไปสักพักนึงก็จะรู้สึกว่าปวดแขนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยครับผมมันบอกว่าตัวเองเนี่ยมันมี force feedback ซึ่งความจริง force feedback ตัวนี้นะครับผมมันก็คือแค่ระบบสั่นที่อยู่ข้างในข้างนั้นเองนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายเลยด้วยซ้ำแล้วตัว force feedback ของมันเนี่ยครับผมลองทดสอบเนี่ยปีน banker หรือว่าพื้นผิวถนนที่ขรุขระก็ดูจะไม่กระทบกระเทือนต่อระบบการทำงาน force feedback ของมันเลยอย่างน้อยก็ในเกม Assetto Corsa ที่ผมเนี่ยลองเล่นดูนะครับไม่เห็นมันจะเกี่ยวอะไรกับพื้นผิวถนนเลยระบบ force feedback ของมันเนี่ยไม่รู้ว่าทำออกมาทำไมแล้วก็มันก็สั่นเฉพาะว่าเวลาเราเลี้ยวเท่านั้นเองอยู่ตรงๆไม่สั่นบางทีในบางสนามเราขับตรงๆก็ไม่สั่นบางสนามเราขับตรงๆมันก็ยังสั่นผมก็งงมากกับการทำงาน force feedback ของมันจะเรียกว่า force feedback ก็ไม่เชิงว่าเป็น force feedback จะเรียกว่ามันไม่มี force feedback เลยมันก็ไม่ใช่แต่จะเรียกว่ามันมี force feedback มันก็ไม่เชิงคืออย่างนี้ครับในปี 1983เนี่ยครับผม Atari เนี่ยออกเครื่องเล่นอันหนึ่งออกมานะครับผมเป็นรุ่น TX ขีดแล้วก็1นะครับผมตัวตู้เกม TX ขีด1นะครับผมทำออกมาคู่กับเกม Position 2นะครับผมเป็นเกมแข่งรถสูตร1ในสมัยนั้นนะผมตอนนั้นเนี่ยถือว่าล้ำมากๆเลยนะเพราะว่าการที่จะมีตู้เกมที่เป็นพวงมาลัยแล้วมาเล่นกับเกมแข่งรถเนี่ยตอนนั้นก็เรียกว่าน่าจะยังไม่มีนะครับผมในตอนปี 1983 นะซึ่งผ่านมาเท่าไหร่นะ30 38 ปีที่แล้วนะครับผมแล้วระบบตอนนั้นนะครับผมที่เขาเรียกว่า force feedback เนี่ยมันก็ไม่ใช่การที่มันมีมอเตอร์อะไรในพวงมาลัยนะครับผมที่เขาเรียกว่า force feedback ตอนนั้นเนี่ยมันก็คือระบบสั่นอันนี้ก็คือ force feedback ระบบเดียวกับเมื่อ 38 ปีที่แล้วซึ่งตอนนี้เขาก็เลิกที่จะเรียกกันไปแล้วว่าอันนี้มันคือระบบ force feedback นะครับผมระบบ force feedback ในปัจจุบันเนี่ยก็คือต้องมีมอเตอร์เท่านั้นนะคือพวงมาลัยต้องหมุนเองได้เท่านั้นนะอันนี้มันหมุนเองไม่ได้นะและตัวพวงมาลัยมันเองนะครับผมมันก็หมุนเองได้ด้วยระบบยางยืดนะเป็นสายยางยืดเวลาเรายิ่งหมุนมากขึ้นมันก็หนืดขึ้นเพราะว่าไอ้ยางยืดมันยืดออกมาขึ้นมันก็เหมือนสปริงนะครับเราก็ปล่อยมันก็เป็นแค่ยางยืด bungee cord เหมือนไอ้ยางรัดไอ้ท้ายจักรยานเราอ่ะเวลาเราไปซื้อของเราก็เอายางเนี่ยมายืดแล้วก็คล้องไว้กับของที่เราอยู่หน้าตะกร้าจักรยานอะไรอย่างเงี้ยมันคือระบบที่ simple มากๆนะครับผมซึ่งมันเป็นระบบเดียวกับเมื่อ 38 ปีที่แล้วเลยอันนี้นะข้อเสียอย่างของไอ้ตัว PXNV9 เนี่ยก็คือตัวแป้นเท้ามันนะครับผมคือมีปัญหาทุกแป้นเลยไม่ว่าจะแป้นไหนก็ตามคลัตช์เบรกคันเร่งมีปัญหาหมดทุกอันเลยก็คือไม่ว่าแป้นไหนนะครับผมมันจะมีตัว dead zone ของมันเยอะมากๆในช่วงทั้งช่วงบนและช่วงล่างสุดของมันนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยครับผมกดไปเนี่ยมันจะไม่อ่านค่าอะไรเลยเรากดไปค่อนข้างลึกพอสมควรเลยนะซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้แล้วมันถึงจะอ่านค่าแล้วพอกดลงไปเนี่ยพอมันอ่านค่าช่วงที่มันอ่านค่ามันก็มีอยู่น้อยมากๆแล้วก็ จาก0ถึง100ได้ในช่วงแบบน้อยมากๆนิดเดียวอะแบบเนี่ยอย่างสมมติว่าเราคันเร่งอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะช่วงที่มันอ่านค่าคือช่วงที่ผมกดมาถึงตรงนี้แล้วผมกดถึงตรงเนี้ยจาก0มันถึง 100% ในแค่นี้และไอ้ตรงเนี้ยมันยังกดได้อีกคือแบบมันเป็นแป้นเท้าที่แบบมันกะอะไรได้แบบยากมากๆไม่ เอาจริงตอนเล่นก็ปวดหัวกับมันมากเลยในการกะแล้วก็มันมีปัญหาอีกอันหนึ่งด้วยซึ่งผมไม่สามารถจับได้เวลาผมเล่นอยู่เพราะมันเป็นแค่บางครั้งก็คือการ spike ก็คือเวลามันอ่านค่าเนี่ยแป้นเท้าที่เรากดลงไปอ่ะ จากศูนย์มันเด้งไป100เฉยเลยคือมันไม่อ่านในช่วงที่มันอ่านได้ที่มีน้อยมากๆแล้วอ่ะมันก็ไม่อ่านมันอยู่ดีๆมันก็เด้งปุ๊บ100เลยคือแบบผมก็แบบ มันจะมีอะไรแย่ขนาดนี้ ในปีพวกนี้ได้เราอยู่ในปี 2021 แล้วนะแล้วจริงๆนะครับผมมันราคามันก็ไม่ได้ถูกนะราคามันก็เกือบ 6,000 บาทใช่ไหมมันอยู่ใน Lazada ขายประมาณ 5,000 ปลายๆหรือว่า 5,990 อะไรประมาณนี้ผมเคยเห็นราคาอยู่แล้วก็บวกค่าส่งไปผมว่าก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทในราคามือหนึ่งด้วยกันเนี่ย มันก็เรียกว่าคงไม่มีคู่แข่งเนาะมันก็ไม่มีคู่แข่งหรอกแต่ว่าผมอย่าลืมว่าตัว T150 น่ะแต่ตอนนี้ไม่มีขายนะ T150 Pro มือหนึ่งอ่ะเมื่อเร็วๆนี้ 2-3 เดือนแล้วมันก็ยังมีขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เองอ่ะประมาณ 9,000 ประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเองใน Lazada ก็อันนี้ 6,000 ก็ 789 ประมาณ 3,000 4,000 คือคุณจ่ายเพิ่มประมาณ 3,000 4,000 เนี่ยคุณได้อะไรที่ดีกว่าคุ้มค่ากว่าเยอะผมมองว่าไอ้คนที่จะซื้อเนี่ยมันเหมือนจะตังเหลือนะ มันเหมือนจะตังเหลือด้วยความที่ว่าคุณไปซื้อของที่มันไร้ประโยชน์อ่ะ คุณไปซื้อของที่มันแบบ คุณจ่ายแล้วมันสูญเปล่ามันหายไปเลยอ่ะมันคุณซื้อของที่มันไม่มีค่าเหมือนคนขายก้อนหินให้คุณอ่ะแล้วบอกเนี่ยก้อนหินราคา200ซึ่งความจริง200มันก็ไม่ได้ใช้ตังอะไรเยอะมากใช่ปะแต่ก้อนหินนั้นอ่ะมันไร้ประโยชน์เนี่ยคุณจะซื้อมาทำไมมาทับกระดาษทำไมใช่ปะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ผมตั้งแต่ที่ผมใช้ตัวนี้มาผมก็รู้สึกอย่างนั้นมาตลอดว่าเราจะเสียตังค์ 6,000 กว่าบาททำไม เพื่อสิ่งที่เราได้เนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยตัวพวงมาลัยผมก็ไม่ชอบตัวแป้นเท้าผมก็ไม่ชอบ มีอย่างเดียวที่ผมชอบครับก็คือเกียร์คือเกียร์เนี่ยครับผมมันเหมือนเกียร์ logitech เลยคือมันใกล้เคียงมากๆความรู้สึกการสับเกียร์อะไรเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมากๆและในบางอย่างผมก็รู้สึกว่ามันดีกว่าเกียร์ logitech ด้วยเพราะมันมีปุ่มมาให้เพิ่มอีก2ปุ่มแล้วก็การสับเกียร์อะไรมันก็ค่อนข้างจะเหมือนกันหน้าตาก็เรียกว่าลอกกันมาแม้แต่พวงมาลัยมันก็น่าจะลอกกันมาเหมือนกันก็ ผมก็มองว่า ถ้าไอเกียร์ตัวนี้นะ มันสามารถ ทำหัวไอเกียร์เนี้ยออกมาเป็น USB โดยที่ไม่ต้องเสียอะไรมากเนี่ยก็อย่างน้อยคนที่ซื้อไปแล้วก็ยังได้ความคุ้มค่าบ้างเพราะคุณก็มีเกียร์ที่โอเคตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะแต่เสียดายว่ามันทำไม่ได้ไงเพราะสายเนี่ยหัวมันออกเป็นสายเหมือนสายโทรศัพท์ความจริงถ้ามันเป็นหัว USB เนี่ยผมว่าก็ น่าเอามาใช้แทนเกียร์ logitech เหมือนกันนะผมมองว่าถ้าเกียร์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำหัวให้ออก USB ได้เนี่ยผมว่าก็ถือว่าคุ้มนะคุ้มหมายถึงว่าเฉพาะแค่เกียร์เนี่ยก็ผมตีราคาว่าก็เกียร์ logitech เนี่ยมัน 2,000 กว่าบาทใช่ไหมมือหนึ่งเนี่ยแล้วถ้าไอ้ตัวนี้มันออกมาเป็นหัว USB เลยโดยที่ไม่ต้องมีกล่องแปลงอะไรเลยนะมันก็จะคุ้มมากเลยเพราะว่า มันก็เทียบเท่ากับของที่ราคา 2,000 กว่าบาทได้ แต่มันก็ทำไม่ได้ไง ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้พวงชุดเนี้ยถ้าคุณซื้อมาแล้วเนี่ย แล้วคุณอยากจะอัปเกรด คุณทิ้งทุกอย่างคุณเก็บอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าคุณซื้อ T150pro คุณยังเก็บแป้นเท้าไว้ได้ สมมุติว่าคุณจะอัปเกรด คุณยังสามารถใช้แป้นเท้าเดิมต่อกับตัวแปลง แล้วก็คุณก็ไปอัปเกรดตัวพวงมาลัยเอา แล้วก็เกียร์อะไรก็ใส่เอา มันก็อัปเกรดได้ไม่มีอะไรสูญเปล่า แต่ไอ้ตัวเนี้ยถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณก็ต้องขายทั้งชุด มันเก็บอะไรไม่ได้เลย แล้วผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันสูญสลายไปโดยเปล่าประโยชน์เกินไป เมื่อคืนผมก็นอนคิดดูครับผมว่าไอ้พวงตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับใคร PXNV9 เนี่ย ผมก็คิดว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการความเงียบ คือคุณอยู่กับ roommate หรือคุณอยู่กับใครก็ตามที่ว่าคุณต้องแชร์พื้นที่ด้วย แล้วเขาไม่สามารถทนเสียง force feedback อะไรอย่างเงี้ยได้ หรือว่าคุณอยากเล่นเกมตอนดึก แล้วคุณอยากให้ภรรยาหรือลูกคุณน่ะนอนได้โดยที่คุณไม่ไปรบกวน ผมก็มองว่าไอ้พวงมาลัยตัวเนี้ยมันก็เป็นพวงมาลัยตัวหนึ่งเพราะว่ามันไม่มี force feedback มันก็เงียบมาก แต่ทีนี้คุณก็ต้องเข้าใจนะครับผมว่ามันมีข้อเสียเยอะมากจริงๆ คุณต้องอยู่กับข้อเสียนั้นให้ได้นะ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับผมในการซื้อพวงมาลัยตัวนี้นะ แล้วก็ในการเล่นเกมนะผมสำหรับในการเล่น Circuit นะก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ แล้วก็แต่ว่ายังไงก็ต้องยอมรับสภาพนะผมว่า dead zone ของมันเนี่ยเยอะเยอะจัดเลยเยอะมากๆ แล้วเยอะในฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่เท่ากันด้วยนะ คุณก็ต้องปรับตัวให้ชินกับมันอะ ซึ่งผมก็ เอาจริงๆผมว่าถ้าคุณถนัดเล่นเมาส์คุณอาจจะเล่นเมาส์ได้เนียนกว่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับสาย Circuit นะ แต่ก็ยังดีที่ว่ามันก็มีคันเร่งเนาะมันก็ ความจริงเนี่ยการมีคันเร่งเนี่ยมันทำให้ดีว่าเราสามารถเกลี่ยคันเร่งได้เยอะใช่ไหมแต่พอมันเป็นคันเร่งที่มันทำระบบมาได้แย่ขนาดนี้ผมก็ไม่กล้าจะบอกว่ามันจะดีกว่าการใช้จอยสติ๊กแบบจอย Xbox หรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า <sighs> หาข้อดีของมันได้ยากจริงครับผมคิดว่าหลายคนที่ซื้อเนี่ยอาจจะซื้อเพราะความเข้าใจผิดว่ามันมีระบบ force feedback แล้วมันก็ดูให้ของมาครบดีซึ่งมันเป็นการเหมือนหลอกล่อการจูงใจให้คนมาซื้อคือถ้าคนไม่รู้เลยนะครับผมว่าพวงมาลัยเนี่ยจอยพวงมาลัยมันควรจะเป็นยังไงแล้วคุณมาใช้เนี่ยคุณก็จะไม่รู้เรื่องใช้แบบใช้ของแบบที่ไม่ดีอ่ะโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณเคยเล่นของที่ดีมาก่อนที่มันนับว่าเป็นจอยพวงมาลัยอย่างเช่น Driving Force GT อ่ะ หรือว่าจะเป็น Force GT ก็ได้ Logitech Force GT ก็ได้ตัวที่หมุนได้แค่270องศาเอาตัวนั้นอ่ะแล้วก็เป็นสีฟ้าๆพวงมาลัยสีฟ้าตัวนั้นเลยอ่ะผมว่าตัวนั้นก็ยังดีกว่าตัวนี้ราคามือสองตอนนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทมันเคยต่ำกว่า 2,000 ด้วยนะมันเคยอยู่ที่1,000 กว่าบาทด้วยไอ้ Force GT Logitech Force GT เนี่ยที่หมุนได้แค่270เนี่ยก็ 2,000 กว่าบาท ในราคามือสองไอ้นี่ก็ขายกันอยู่ 3,000 กว่าบาท 3,000 ไปปลายๆด้วย 3,500 3,900 บางคนขาย 4,000 บาทแพงมากแล้วสำหรับผมเนี่ย ราคามือสองที่เหมาะสมกับพวงมาลัยตัวนี้ก็คือต่ำกว่า 2,000 บาทพวงตัวนี้ควรจะราคาต่ำกว่า Logitech Force GT ที่มี Force Feedback เพราะไอ้ตัวนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแป้นเท้าก็ดีกว่าตัวนี้ถึงแม้มันจะมี2แป้นเป็นคันเร่งกับเบรกยังไงมันก็ดีกว่าไอ้ตัวนี้เพราะไอ้ตัวนี้เซ็นเซอร์ห่วยแตกมากเรียกว่าใช้งานไม่ได้มีเซ็นเซอร์เหมือนไม่มีคุณกะแรงเบรกได้ยากมากเวลาคุณเบรกก็เหมือนมันเหมือนกดปุ่มอะเอาตัวพูดตรงๆนะไอ้แป้นคันเร่งเบรกคลัตช์เนี่ยทุกอันน่ะเหมือนกดปุ่มหมดเลยมันเลี้ยงคันเร่งยากมากลำพังหัวคุณเนี่ย เลี้ยงพวงมาลัยเนี่ยคุณก็ปวดหัวจะแย่แล้ว แล้วคุณก็ต้องมานั่งเลี้ยงคันเร่งที่มันแบบระยะช่วงแบบโอ้โห คุณขยับคันเร่งได้ขนาดนี้แต่ช่วง0 ถึง 100คุณมีอยู่แค่นี้โอ้โหปวดหัวจะตาย เวลาคุณกดอ่ะส่วนใหญ่เล่นอ่ะคุณก็กดปึ๊บ100ทันทีไม่มันไม่ต่างแทบไม่ต่างอะไรกับการกดปุ่มเลยในการขับไอ้พวงตัวนี้นะหรือมันอาจจะเป็นแค่พวงตัวนี้ก็ได้แต่ถ้ามันเป็นพวงตัวนี้แล้วพวงคุณไม่เป็นก็ต้องเป็นการบอกว่า QC พวงมาลัยรุ่นนี้ไม่ดีเลยสุดท้ายมันมีอะไรดีบ้างวะเนี่ยอ่ะสมมุติเราพูดในราคามือหนึ่งอยู่ในมือหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีข้อแก้ตัวให้ตัวนี้อยู่ที่ว่าในราคา 6,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่มีคู่แข่งตัวไหนเลยในราคาหมื่นด้วยกันนะมันไม่มีเลย ใกล้เคียงสุดของมันก็คือ T150 Pro ซึ่งราคาแพงกว่าประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าคุณจะซื้อตัวนี้คุณเก็บตังค์ไม่ว่างานคุณจะหาเงินได้ยากเย็นแค่ไหนการที่มันคุณไม่มีข้ออ้างที่คุณจะซื้อตัวนี้เพราะบอกว่าคุณไม่มีเงินเพราะไอ้ตัวเนี้ยเหมือนคุณเอาเงินไปเทศูนย์เปล่าถ้าคุณจะซื้อตัวเนี้ยคุณไม่ซื้อดีกว่า งงไหมคุณจะซื้ออันเนี้ยคุณเก็บตังค์คุณไว้แล้วคุณไปซื้ออย่างอื่นคุณเก็บตังค์เพิ่มไปซื้อ T150 Pro ตอนเนี้ยคุณไปซื้อ T150 Pro มือ2ก็ราคาพอๆกับไอ้ตัวเนี้ยมือ1คุณอาจจะเพิ่มตังค์อีกประมาณ 1,000 บาทเพราะ T150 Pro มือ2ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆ T150 Pro เนี่ยมันไม่มีเกียร์ก็จริงนะไอ้เนี้ยมีครบมีพวงใช่ป่ะมีแป้นเท้า3อันแล้วก็มีคลัตช์ด้วยแล้วก็เกียร์ H6 Speed มาด้วยแต่ T150 Pro เนี่ยไม่มีเกียร์ถามว่าเอ้าแล้วมันไม่มีเกียร์เนี่ยทำไมผมจะมองว่า T150 Pro มันคุ้มกว่าเพราะว่า T150 Pro เนี่ย คุณได้พวงมาลัยที่อย่างน้อยมันก็เล่น circuit ได้ ไอ้ตัวเนี้ยคุณก็เล่น circuit ได้ก็จริงนะแต่มันเล่นได้แย่มากเลยมันเล่นได้แย่เท่ากับว่าผมว่าคุณใช้จอยก็ได้คุณใช้จอยไอ้จอย Xbox อ่ะจอย Xbox จอย Play ผมว่าคุณก็เล่นได้หรือถ้าคุณเล่น drift เนี่ยไม่ได้เล่น circuit เนี่ยคุณใช้จอยหรือใช้เมาส์ก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำในบางกรณีไม่ว่าจะเป็น circuit หรือ drift เนี่ยคุณก็สามารถใช้เมาส์เล่นได้แล้วเล่นได้ดีทั้งคู่แล้วก็ขยับพวงมาลัยได้เนียนมากๆด้วย การที่คุณจะเอา 6,000 กว่าบาทมาลงกับอันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่สูญเปล่ามากเสียประโยชน์มากคุณเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นเถอะแล้วในผู้ในหมื่นด้วยกันเนี่ยเทียบกับ T150 Pro ยังไงตัวนี้เนี่ยก็สู้ T150 Pro ไม่ได้ถึงแม้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะได้เกียร์ H Pattern 6 Speed มา ถึงแม้ T150 Pro ไม่มีแต่อย่างน้อยคุณก็ได้พวงมาลัยที่มี Force Feedback แล้วคุณก็ได้แป้นคันเร่งเบรกคลัตช์อะไรที่ดีมากแล้วคุณสามารถเก็บแป้นคันเร่งเบรกคลัตช์ของ T150 Pro ที่ว่าไอ้แป้นนั้นนะคือรุ่น T3PA นะก็คือไอ้ T3PA ที่เป็นแป้นเท้าของ T150 Pro หรือว่า T300 เนี่ยคุณสามารถเก็บได้ยาวๆเลยคือแม้ว่าคุณจะอัพพวงมาลัยนะครับผมเป็น Fanatec คุณจะอัพพวงมาลัยเป็น Simagic อะไร Direct Drive ผมเองเนี่ยถ้าผมอัพเนี่ยผมก็ยังจะเก็บแป้น T3PA อยู่เลยนะผมคิดว่าสำหรับคนที่ drift นะครับผมคุณไม่จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดอะไรไปมากกว่าแป้น T3PA แล้วแต่สำหรับคนที่เล่น circuit เนี่ยคุณอาจจะต้องอัปเกรดอีกนิดนึงก็เป็น load cell ไปไม่ว่าคุณจะซื้อ load cell ที่เขาทำมาสำเร็จรูปหรือคุณจะทำ load cell DIY อย่างที่ผมเคยทำวิดีโอไปก่อนหน้านี้ก็ได้เราพูดในเรื่องของราคามือสองดีกว่า ในราคามือสองเนี่ยทำไมผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยราคาเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทหรือความจริงควรจะต่ำกว่า 2,000 บาทในราคามือสองเพราะว่า ในตลาดมือสองเนี่ยคนมีพวงมาลัยหลายรุ่นเลยที่มันมี force feedback แล้วราคาก็ไม่แพง รุ่นแรกเริ่มต้นสุดเลยก็คือ Logitech Force GT Logitech Force GT เนี่ยราคาเคยอยู่ที่ประมาณพันต้นๆพันต้นๆเลยนะ Force GT เนี่ยตัวนั้นเนี่ยคุ้มมากๆเลยสักพักหนึ่งราคามันก็ดีดขึ้นมา Force GT ราคาประมาณ 2,500 ถึง 2,800 ราคาพอๆกับ Logitech Momo เลยก็คือผมขอจัดมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยแล้วกันนะแต่ผมว่า Momo น่าจะดีกว่านิดนึงอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะผมยังไม่เคยสัมผัสแต่ผมคิดว่า Momo น่าจะดีกว่านะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามระหว่าง2ตัวนี้ผมมองว่ายังไงก็คุ้มกว่าตัวนี้คุณไม่ได้ข้อมูลอะไรจากพื้นผิวถนนหรืออาการตัวรถของคุณเลยจากพวงมาลัยตัวนี้นะแล้วในตัวนั้นเองเนี่ยคุณก็สามารถเล่น circuit และ drift ได้ดีกว่ากับพวงมาลัยตัวนั้นโดยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับผมแม้ว่าในราคาตลาดตัวนี้ก็ยังสูงกว่าเพราะว่าตัวนี้ขายราคามือสองกันอยู่ที่ 3,500 ใช่ไหม 3,500 ขึ้นไปจนถึงประมาณ 4,000 ต้นๆกันเลยทีเดียวถือว่าแพงมากเลยนะคือผมมองว่าพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับราคาที่มันตั้งไว้เลยนะครับ 3,500 ถึง 4,000 เนี่ยเราสามารถซื้อ Logitech Driving Force GT ได้ Driving Force GT เนี่ย ก็ไม่มีคลัตช์เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยเขาก็จะให้เกียร์มาแล้วเป็นเกียร์ sequential ใช่ไหมดึงได้ ตัวนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเอาไปเล่น circuit ได้สบายเลยนะต้องบอกว่า Logitech Driving Force GT เนี่ยคุ้มมากๆสำหรับคนที่เล่นสาย circuit เพราะมันให้ทุกอย่างมาแบบว่าครบพอที่จะเล่น circuit ได้สบายๆเลยถึงแม้มันจะไม่มีคลัตช์เนี่ยแต่ว่าสาย circuit ผมว่าก็แค่ไม่ใช้นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับแล้วก็คนที่ใช้คลัตช์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาย drift ซึ่งความจริงเนี่ยสำหรับสาย drift เนี่ยคุณก็ไปหาปุ่มหาอะไรหรือว่าจะใช้แบบ foot switch อย่างที่ผมเคยแนะนำมาก็ได้ให้มาเป็นคลัตช์แทนอันหนึงก็ได้คุณก็สามารถใช้เล่นได้เหมือนกับพวงมาลัยรุ่นใหญ่ๆแล้วถึงแม้พวงมาลัยอาจจะตีช้าไปนิดนึงนะครับผมแต่คุณก็สามารถเล่น drift ได้นะก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าคุณปรับพวงมาลัยองศาเนี่ยอยู่ที่270เนี่ยก็ใช้งานใช้ drift ได้สบายๆแน่ๆนะครับแล้วก็สำหรับเวลาคนที่เล่น circuit คุณก็ปรับเป็น900ไปผมว่า Driving Force GT เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มมากที่สุดในตลาดตอนนี้ตัวหนึ่งเลยนะสำหรับตลาดมือสองนะเพราะว่ามือหนึ่งไม่มีขายแล้วพวงมาลัย10กว่าปีแล้วนะฮะแต่ยังไงเนี่ยถึงแม้อันนี้จะใหม่แล้วราคามือสองจะราคาพอๆกันแต่ผมก็ยังแนะนำให้คุณซื้อ Driving Force GT ดีกว่าเพราะว่าประสบการณ์การใช้พวงมาลัยที่คุณได้ในการเล่นเกมเนี่ยมันจะดีกว่าการแบบว่าคนละโลกนะครับผมคนละเรื่องเลยนะ อันนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนผมกลับไปเล่นจอยสติ๊กอะ ผมกลับไปแบบว่าแทนที่ผมจะหมุนพวงมาลัยจากนิ้วโป้งผมอะ ผมหมุนจาก2มือแทนแค่นั้นเองเลยแล้วมันสามารถเกลี่ยได้อาจจะละเอียดกว่านะเพราะว่ามันหมุนได้เยอะใช่ไหมเลนมันกว้างแต่มันก็หมุนแบบกระตุกกระตุกด้วยนะผมเห็นเลยว่าพวงมาลัยในเกมเราหมุนแบบกึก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 คือเซนเซอร์มันไม่ละเอียดเลยไม่รู้ว่านี่มาด่าหรือมารีวิวนะไม่ได้ตั้งใจจะด่านะแต่คือคิดหาข้อดีคิดความเปรียบเทียบอะไรเนี่ยมันก็ยังหาอะไรที่มัน เป็นข้อดีของมันได้ยากมากจริงๆครับ ผมคิดว่าในราคามือสองราคาประมาณ 5,000 ถึง 4,000 เนี่ยคุณก็ซื้อได้ Force GT จบเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับผมไม่ต้องสนใจตัวนี้เลยมองข้ามไปเลยนะครับสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่แล้วครับผมแล้วก็ใช้พวงมาลัยตัวนี้อยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ขายไปเลยนะครับอันนี้พูดจากใจแล้วครับผมให้ขายไปเลยก่อนที่ราคาจะร่วงลงนะครับซึ่งปัญหาแป้นเท้าเนี่ยครับผม Thrustmaster เขาก็เคยมีนะในรุ่น T1 ที่ออกมาเมื่อปี 1993 นะครับผมก็โห20 กว่าปีแล้วเนาะแล้วเขาก็ออกรุ่นมาแก้ครับผมก็คือตัว T2 ที่แก้เรื่องแป้นเท้าที่อาการที่มัน spike นะแบบว่ากดไปไม่อ่านค่าอยู่ดีๆก็เด้งขึ้น100เลยอะไรเงี้ยที่มัน spike ก็เขาก็แก้ไปในปี 1993 แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ 20 เท่าไหร่24 ปี 23 ปี 24 ปีที่แล้วเขาแก้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ไอ้พวงมาลัยตัวเนี้ยก็ยังมีปัญหาแป้นเท้าตัวนี้อยู่เลยที่มันมีการ spike นะครับผมก็ แต่ข้อดีนะครับ ตัวเกียร์ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาแล้วครับผม